สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภประจำเดือนกันยายน 2568 หรือปี 2025 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่5ถ้วยนะเข้ามานะไพ่5ถ้วยคือไพ่ความกังวลใจ อาจจะมีความกังวลใจด้านการทำงานคือก้าวไม้เข้ามาไง ก็กลัวการเปลี่ยนแปลงการยกย้ายนะหรือว่าบางคนเนี่ยก็มีความกังวลใจด้านความรักนะคะหรือเป็นเดือนที่แบบความรู้สึกค่อนข้างแบบว่าขาดความเชื่อมั่นน่ะมันมีความภาวะพะวงมันมีความกลัวเกิดขึ้นแหละบางคนก็ถ้าอิทธิพลของให้5ถ้วยหรือ9ไม้นี่ก็เป็นซึมเศร้าหรือเป็นแพนิคนะมันมีความกลัวมีการตัดสินใจค่อนข้างยากเจอไพ่หอคอยเข้าไปอีกนะอิทธิพลของไพ่ที่เข้ามากระทบกระเทือนจิตใจนี่ค่อนข้างมากในช่วงนี้ค่ะแต่มองว่านะคะไพ่โดยรวมมันออกมามันไม่ได้แย่อะไรนะถึงแม้มันจะมีความกังวลใจเกิดขึ้นบ้างนะคะเพียงแต่ว่ามีอิทธิพลของไพ่ The Sun นะไพ่ Temperance นะคะแล้วก็ยังมีไพ่งานสวยๆเข้ามาบ้างฉะนั้นในเรื่องของโอกาสกับเรื่องของนะการเปลี่ยนแปลงหรือแม้แต่ความกังวลใจต่างๆนะมันสร้างผลดีสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะพอไพ่งานยังขึ้นถึงไพ่ราชาไม้นะซึ่งถือว่านะโอกาสกับเรื่องของการทำงานต่างๆยังเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลดีกับเรื่องงานหรือบางคนไม่มีการเปลี่ยนงานหรือไม่มีการย้ายงานหรือไม่มีการโยกย้ายตำแหน่งงานอะไรเนี่ยมันก็อาจจะได้งานยากๆแต่ว่าเราเป็นคนมีศักยภาพทำให้ในเรื่องของการทำงานต่างๆหรือการแก้ไขปัญหานะคะในเรื่องของงานยากๆเนี่ยทำให้เราเนี่ยเติบโตได้อย่างรวดเร็วฉะนั้นวิกฤตมันคือโอกาสกับเรื่องงานไงฉะนั้นถือว่านะคะส่งผลดีแต่ถ้าถามว่าเดือนนี้มีการเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายเกิดขึ้นไหมมีค่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะคะ รวมถึงเห็นอิทธิพลของไพ่การเดินทางหรือการโยกย้ายที่อยู่อาศัยสำนักงานหรือว่าโยกย้ายถิ่นฐานด้วยนะคะฉะนั้นตรงส่วนนี้นะคะอาจจะเป็นประเด็นที่เข้ามานะทำให้แบบบางคนไม่ได้มีการโยกย้ายงานแต่ว่าเรามีการโยกย้ายที่อยู่โยกย้ายแบบบ้านก็ได้หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นมาเลยทำให้เราเหนื่อยๆบ้างในช่วงนี้ค่ะแต่ไพ่งานยังไงก็ส่งผลดีนะฉะนั้นขอให้ตั้งใจสร้างผลงานนะคะจะทำให้ประสบความสำเร็จนะแล้วก็ในตำแหน่งของหัวหน้ามีไพ่เสียหายเราก็ไประวังอย่าให้มีปัญหากับหัวหน้านิดนึงหรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของหัวหน้าหรือผู้บริหารก็ได้แต่ไม่กระทบกับเรามันส่งผลดีกับเรากับเรื่องงานนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยต้องมองว่า2เหรียญ2เหรียญคือการหมุนจ่ายเงินเข้าขวาและออกซ้ายหรือเป็นการหยิบยืมเงินอ่ะบางเดือนบางคนที่อยู่ในช่วงที่มีการทำเรื่องกู้เงินอันนี้ก็มองว่าไม่เสียหายอะไรเพราะมันเป็นไพ่การกู้ยืมเงินนะคะหรือการทำเรื่องกู้นะคะมาลงทุนกับเรื่องงานบ้างแต่ถ้าหากว่าไม่ได้มีในลักษณะแบบนี้นะคะในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันขึ้นมานะไพ่ราชาไม้แต่ยังขึ้น2เหรียญอยู่ก็บ่งบอกในเรื่องของรายได้ที่ยังไม่มั่นคงนะแล้วก็เรื่องของการเงินที่ยังต้องระวังนะคะเพราะว่าการเงินอาจจะหมุนจ่ายมากหรือแม้แต่อาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมในเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะคะซึ่งก็อาจจะทำให้เรื่องของการเงินของคนที่เกิดราศีพฤษภนี้ต้องระมัดระวังอย่างมากเลย นะคะแล้วก็ตำแหน่งของตัวบ้านอยู่อาศัยก็เป็นตำแหน่งของการเสียหายด้วยบางคนปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้านบางคนโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือสำนักงานหรือแม้แต่นะคะ ในเรื่องของแบบ ความปลอดภัยในตัวบ้านต้องระวังนะเรื่องฟืนไฟหรือว่าเรื่องน้ำอ่ะ บางคนท่อแตกประปาแตกอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ทำให้เกิดการแบบเสียหายหรือต้องเปลี่ยนโครงสร้างประปาครั้งใหญ่อะไรประมาณนี้ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายแบบนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าการเงินตรงนี้มันยังมีค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องของผู้ใหญ่ด้วยนะมันก็อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายรวมถึงเรื่องสุขภาพด้วยนะคะบางคนก็อยู่ในช่วงที่มีการซ่อมบ้านซ่อมรถนั่นแหละฉะนั้นในเรื่องของการเงินต่างๆนะเราก็ต้องวางแผนเรื่องของการค้ำประกันต้องระวังค่ะนะคะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกันละกันนะคะตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะก็อาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายด้วยตรงส่วนนี้ก็ต้องระวังนะเพราะว่าถึงไพ่งานจะสวยนะคะแต่ยังขึ้น2เหรียญอยู่ก็หมายความว่าการเงินมันยังแบบตำแหน่งสูงอะ่ะแต่เรื่องของรายได้มันยังแบบยังดูน้อยอยู่นะคะแล้วก็เรื่องของการเงินต่างๆมันยังหมุนจ่ายมากประมาณนี้เราก็ให้ระวังถึงขั้นไหนก็คือ2เดือนนี้ไม่ใช่แต่เดือนกันยายนอย่างเดียวนะเดือนหน้าก็ยังต้องระวังการเงินด้วยนะคะฉะนั้นในเรื่องของการเงินต่างๆยังเตือนอยู่นะ ส่วนเรื่องของความรักจริงๆมีไพ่5ถ้วย9ไม้หอคอยบางคนก็โสดมานานผิดหวังมาเยอะนะแต่เดือนนี้มีไพ่10ถ้วยค่ะมีดวงจะพบรักแท้นะสำหรับคนโสด หรือว่ามีคนเข้ามาเติมเต็มในเรื่องของความรักเรื่องของความรู้สึกจะไม่โดดเดี่ยวแล้วเงียบเหงาอีกต่อไปประมาณนี้นะเพราะว่ามีไพ่เสียหายก็จริงแต่มีไพ่รักแท้จะมีคนที่รักเราจริงๆโดยที่ไม่มีเงื่อนไข นะจะเป็นคนที่รักเราแล้วอยากจะดูแลเราช่วยเหลือเราจริงๆนะฉะนั้นคนโสดถือว่ามีดวงที่จะพบรักแท้นะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักนะที่อาจจะมีปัญหากันบ้างแต่เป็นคู่กันมองว่ายังรักกันยังปรับกันได้เป็นคู่แท้กัน คือบางคนอาจจะมีการตัดสินใจคือบางคนเขาทำงานกันคนละที่อยู่กันคนละจังหวัดเดี๋ยวนี้อาจจะมีการตัดสินใจที่จะย้ายกลับมาอยู่ด้วยกันก็ได้เพราะไพ่ความรักมันสวยอ่ะเขาอาจจะมองว่านะคะในเรื่องของการไปทำงานที่อยู่ห่างกันถึงแม้ว่าตำแหน่งงานมันจะสูงแค่ไหนนะคะแต่ว่าไม่ได้อยู่กับคนที่เรารักไม่ได้อยู่กับครอบครัวมันไม่มีประโยชน์ฉันไม่อยากจะเลือกในเรื่องของงานละฉันจะเลือกครอบครัวละฉันจะเลือกการที่กลับมาอยู่กับคนรักกลับมาอยู่กับครอบครัวอยากจะอยู่กับลูกนะคะหรือสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตครอบครัวคือความสุขอ่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภในช่วงนี้นะคะฉันก็ถือว่าอาจจะมีการเลือกครอบครัวด้วยนะแต่ถ้ามุมมองว่าถ้ามีปัญหากันเนี่ยเขายังรักเราไหมรักมากนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังปรับกันได้นะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระวัง5ถ้วยก็ปัญหาเรื่องเลือดการไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดีแล้วอยู่บริเวณช่วงบนด้วยปัญหาพอเลือดน้อยเลือดจืดเลือดจางนะคะหรือเลือดแบบ ไม่ค่อยดีเนี่ยมันจะทำให้ระบบประสาทหรือปลายสมองนี่ไม่ค่อยดีไงนะคะแล้วก็เรื่องของไพ่เก้าไม้ก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะแล้วก็บริเวณลำคออาจจะมีปัญหาอิทธิพลของไพ่หอคอยก็เรื่องของอุบัติเหตุรวมถึงนะคะเรื่องของระบบประสาทต่างๆการทำงานของไตนะก็อาจจะต้องดูแลนิดนึงนะคะดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอนะคะบางคนดื่มน้ำวันละ2แก้วเองนะอันนี้อันตรายมากนะเพราะว่าเราต้องดื่มอย่างต่ำมา8แก้ว8ถึง10แก้วแต่บางคน วันหนึ่งดื่มแค่2แก้วอ่ะโอ้โหอันนี้อันตรายมากนะ ปัญหาเรื่องของสายตา นะคะเรื่องของลำไส้ด้วยนะคะแล้วก็ไพ่หอคอยยังเป็นไพ่อุบัติเหตุนะฉะนั้นคนไหนที่ขับรถนะคะหรือเรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะก็ต้องระวังแล้วก็คนไหนที่อยู่ใน เคยเกิดสถานการณ์คือน้ำท่วมอ่ะไม่เห็นไพ่การอพยพอ่ะไม่จะเป็นเรื่องของฟืนไฟหรือเรื่องของน้ำท่วมนะเราต้องระวังในช่วงกันยายนนี้มันเห็นการอพยพออกจากบ้านด้วยนะคะฉะนั้นตรงส่วนนี้อาจจะต้องแบบระมัดระวังหรือว่าต้องตรวจสอบในเรื่องของที่อยู่อาศัยให้ดีถ้าเกิดว่าบ้านเราเคยน้ำท่วมมาตลอดเนี่ยนะคะเราก็ต้องแบบวางแผนนะคะแล้วเรื่องของไฟช็อตไฟอะไรต่างๆนี่ก็ต้องระวังด้วยนะคะฉะนั้นเดี๋ยวนี้นะคะยังเห็นอิทธิพลของไพ่แบบอุบัติเหตุไพ่ความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นอยู่แล้วก็ตำแหน่งของผู้ใหญ่ก็อาจจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยเราก็ต้องไประวังแต่ถ้าเกิดเดือนนี้อยู่ในช่วงที่แบบเรามีความคิดที่อยากจะตั้งครรภ์ถามว่ามีโอกาสไหมมีนะเพราะเห็นอิทธิพลของไพ่การตั้งครรภ์หรือการมีบุตรนะคะคนแรกนะเกิดขึ้นคือบางคนอาจจะไม่ใช่คนแรกแต่บางคนที่คนแรกนะคะฉะนั้นก็ถือว่ามีขึ้นแล้วนะคะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลนะสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือนะคะวันพฤหัสบดีค่ะ แล้วก็วันเสาร์ค่ะ ส่วนวัน ที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะก็คือนะคะวันจันทร์วันอังคารวันพุธ วันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ คือเดือนนี้มีสวยอยู่2วันนะคือวันพฤหัสกับวันเสาร์นะ คนที่เกิดนะคะราศีพฤษภวันอาทิตย์เดือนนี้ค่อนข้างว้าวุ่นใจนะฉันต้องใส่ใจกับเรื่องงานนิดนึงเพราะอิทธิพลของไพ่ถ้วยเสียหายเข้ามาเคลื่อนไหวอย่าใจร้อนนะคะแต่ว่านะคะอย่าไปคิดมากทุกสิ่งทุกอย่างต้องลุกขึ้นมาสร้างผลงานนะคะหรือถ้ามีอะไรที่เป็นการความเข้าใจผิดอย่าปล่อยวางต้องรีบแก้ไขนะคะแล้วก็รีบนะคะตรวจสอบให้เร็วส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายยังมากอยู่นะคะแล้วก็อาจจะผิดหวังด้านการเงินด้วยนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีปัญหากันนี้ต้องไปปรับนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์เจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เข้ามานะคะก็คือการเปลี่ยนงานย้ายงานการโยกย้ายตำแหน่งหรือการโยกย้ายสาขาหรือแม้แต่นะคะในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือสำนักงานร้านค้าหรือบางคนนะย้ายถิ่นฐานเลยนะเป็นไพ่การโยกย้ายนะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้ถ้ามีการโยกย้ายสิ่งใดสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นถือว่าเกิดขึ้นในช่วงนี้ไม่เสียหายอะไรอย่าตกใจ นะแต่ถ้าเกิดไม่ได้เกิดเหตุการณ์นะคะที่พูดมาในช่วงนี้นะคะก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันรวมถึงเรื่องของการสื่อสารต่างๆนะคะก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะคะคือระมัดระวังการสื่อสารที่ผิดพลาดนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายก็ยังมากอยู่นะเพราะว่าเป็นรายได้ที่ไม่มั่นคงอยู่แล้วแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ยังค่อนข้างแบบหมุนมากในช่วงนี้ไงนะคะฉะนั้นเรื่องของการเงินต่างๆยังต้องระวังค่ะส่วนเรื่องของความรักยังไม่ส่งผลในด้านดีนะถึงแม้จะมีไพ่ความรักที่ดีแต่ว่าคนวันจันทร์เนี่ยอาจจะเป็นรักที่อยู่ห่างไกลกันนะฉะนั้นความสัมพันธ์ต้องปรับกันอย่างมากแล้วก็ต้องใช้เวลาอย่างเยอะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักก็ต้องเติมความหวานกันให้มากด้วยในช่วงนี้ถือว่าเป็นคู่ที่รักกันเพียงแต่ว่าความห่างกันนั่นแหละทำให้เรื่องของความสัมพันธ์อาจจะเกิดปัญหาสุขภาพร่างกายนะคะก็ต้องดูแลด้วยนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะเดือนนี้จะจริงมีอิทธิพลของไพ่เสียหายบางคนก็มีการเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะแต่ถ้านะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบผู้รับเหมาก่อสร้างเป็นงานข้าราชการเป็นหมอเป็นแพทย์หรือเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับหมอดูนะคะ หรือแม้แต่ขายประกันต่างๆอันนี้ก็มองว่าถูกโฉลก หรือแม้แต่คนที่ทำธุรกิจในโรงพยาบาลนะหรือในสถานที่ข้าราชการหรือว่าทำการค้าการขายในตลาดเนี่ยนะคะหรือเป็นเจ้าของตลาดเนี่ยก็มองว่าถูกโฉลกแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นลักษณะแบบนี้ก็อาจจะมีงานเข้ามาแบบด่วนๆเร่งๆเป็นงานที่ต้องไปแก้ไขหรือเป็นงานยากๆนะคะก็คือเป็นงานที่เขาต้องการให้เราไปต่อเติมแหละของเก่าหรือซ่อมแซมของเก่าแล้วขยายของใหม่ทุบเก่าสร้างใหม่อะไรประมาณเนี้ยนะฉะนั้นก็จะเป็นงานยากๆเข้ามาหรืองานที่เข้ามาแบบรวดเร็วนะคะฉันต้องเตรียมความพร้อมให้ดีแล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนด้วยนะส่วนเรื่องของการเงินก็ถือว่ายังเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าเรื่องของรายได้จะมาจากงานนะคะฉะนั้นเดือนนี้ยังควบคุมอยู่นะต้องให้ควบคุมแล้วก็เรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยอาจจะมีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายนะคะหรือพบรักกระทันหันค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นคู่ที่อาจจะมีปัญหากันบ้างแต่มองว่าเดือนนี้จะปรับกันได้นะเพราะมีไพ่รักแท้นะจริงๆเรื่องของความรักน่ะทุกวันน่ะมีโอกาสพบรักแท้หมดเลยแต่ว่าถ้ามีอิทธิพลของไพ่เสียหายอยู่ในช่วงวันไหนมันจะเป็นรักที่แบบอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันน่ะหรือมีปัญหาที่เราต้องใช้เวลาปรับกันอย่างมากนะคะฉะนั้นเดือนนี้ถือว่าต้องปรับกันนะคะให้เยอะแล้วก็สุขภาพร่างกายเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆเรื่องของฟืนไฟยังต้องระวังนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่ออันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะแต่คนไหนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มต้นทำงานในช่วง2เดือนนี้นะคะก็ถือว่าต้องใส่ใจต้องกระตุ้นให้มากนะบางคนไม่ได้ทำงานคือทำงานด้านบัญชีนะแต่ไม่ใช่เป็นพนักงานประจำอ่ะเป็นเรื่องของแบบ การรับงานเป็นจ็อบๆไปอันนี้ก็ถือว่านะยังส่งผลดีอยู่นะคะแต่งานมันยังไม่มั่นคงนะฉะนั้นก็อาจจะต้องหางานที่เป็นงานที่มั่นคงกว่านี้นะคะส่วนเรื่องของการเงินยังหมุนจ่ายเยอะนะเข้าขวาแล้วออกซ้ายแต่ถ้าอยู่ในช่วงที่จะไปทำเรื่องกู้เงินถามว่าส่งผลดีไหมนะคะถือว่ายังมีโอกาสที่ดีค่ะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาอาจจะมากกว่า1คนแต่นะยังเป็นความรักที่นะยังต้องใช้เวลาคบหากันให้พ้น2เดือนนี้คือเป็นความรักที่ดีนั่นแหละเพียงแต่ว่าเดือนนี้มันยังเป็นความรักที่ต่างคนต่างยังต้องการอิสระยังไม่ต้องการการผูกมัดไงแล้วก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังแบบกลัวๆกับเรื่องของการเงินอยู่นะคะว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเข้ามาหวังผลประโยชน์ด้านการเงินไหมอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องไปปรับกันหรือต้องให้เวลาคบหากันให้มากขึ้นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักนะคะก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์นะคะที่ต้องระวังปัญหาด้านการเงินนะในช่วงนี้ต้องปรับกันให้มาก คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีส่งผลดีกับเรื่องงานการเงินนะคะแล้วก็เรื่องของความรักด้วยค่ะรวมถึงคนไหนที่มีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความก็จะมีข่าวดีหรือมีคนเก่งๆนะคะเข้ามาให้การช่วยเหลือในช่วงนี้ค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะถือว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาหรือเอกสารที่ค้างคาเนี่ยให้เอากลับไปทำหรือกลับไปยื่นใหม่จะมีข่าวดีนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็ถือว่าเดือนนี้ยังค่าใช้จ่ายมากดวงห้ามค้ำประกันนะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดก็ถือว่ายังเป็นเดือนที่มีโอกาสเป็นช่วงที่เพิ่งเริ่มต้นต้องเปิดใจแหละนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความหึงหวงกันในช่วงนี้จะมากอันนี้ต้องปรับหรือเติมความหวานกันให้เยอะคนที่เกิดในช่วงวันเสาร์ที่ส่งผลดีกับเรื่องงานโอกาสหรือความก้าวหน้าค่อนข้างสูงการเงินรายได้ดีนะคะเงินมาจากงานหรือเรื่องของความรักก็จะเจอคนที่ขยันหรือเจอคนที่ตำแหน่ง เท่าเทียมกันนะมาเป็นคู่ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆอาจจะเป็นเดือนที่เราจะทำธุรกิจร่วมกันด้วยก็ถือว่าส่งผลมากๆแล้วก็ทำธุรกิจด้วยกันแล้วมันดีนะคะฉะนั้นถือว่าเป็นเดือนที่เกิดโอกาสนะคะ คนที่เกิดราศีพฤษภจริงมีไพ่เสียหายมากนะ คือไพ่5ถ้วยนี่คือไพ่ปัญหาด้านความรักแหละแต่ก็ยังมีไพ่10ถ้วยมันก็เลยกลายเป็นความรักที่ดีคนโสดก็กำลังจะสิ้นสุดความโสดละจะพบรักใหม่เข้ามานะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอย่างที่พูดไปตอนต้นคนที่มีวันเสียหายก็ต้องเปิดใจหรือต้องทำความเข้าใจด้วยเพราะว่าบางทีว่าบางวันเป็นวันที่ดีก็เป็นรักที่แบบว่าอยู่ใกล้กันหรืออะไรมันก็ดีหมดแต่บางวันที่เป็นรักที่ดีนะแต่ไม่ได้อยู่ใกล้กันแล้วก็ในเรื่องของความเข้าใจกันมันต้องมีให้มากบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของระยะทางถึงจะเป็นรักที่ดีฉันก็ไม่เอาละฉันพอละนะมันคือความไม่เข้าใจกันแหละแล้วมันทำให้สูญเสียในเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆไปเพราะว่าเดือนนี้มีไพ่10ถ้วยละฉะนั้นคนที่เข้ามานี่เป็นคนที่ดีมากๆนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องไปปรับกันหรือว่าต้องให้โอกาสซึ่งกันและกันด้วยมันก็จะเกิดความลงตัวนะคะเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำไว้อย่างไรนะคะไพ่แสงสุขก็บอกว่างานในช่วงนี้นะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนออกจากงานให้ใจเย็นนิดนึงคือบางคนมีความคิดอยากออกจากงานอย่าเพิ่งรีบร้อนให้ใจเย็นๆนะคะรอดูสถานการณ์ไปก่อนส่วนเรื่องของการเงินนะคะมีไพ่เสียหายก็มองว่าการเงินในช่วงนี้ยังค่าใช้จ่ายมากแต่ยังผ่านไปได้ นะคะจะยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือแม้แต่เรื่องของการบริหารด้านการเงินหรือการใช้จ่ายนะต้องวางแผนให้เป็นระบบนิดนึงส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่จุดเทียนบอกคนโสดมีคนเข้ามาสนใจนะคะแต่ยังเป็นความรักที่ยังเพิ่งพูดคุยกันส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็ถือว่าเป็นความรักที่ยังส่งเสริมดวงกันแต่คู่ครองคนรักนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์อาจจะไปพูดคุยกับคนอื่นฉะนั้นเดือนนี้ต้องปรับปรุงตัวเองนะคะหรือต้องแบบใส่ใจเรื่องของคู่ครองคนรักของตัวเองให้มากอย่าเอาแต่หาเงินอย่างเดียวนะจะต้องดูแลในเรื่องของคู่ครองคนรักด้วยไม่งั้นอาจจะไปคุยกับคนอื่นนะคะส่วนสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะรวมถึงเป็นเดือนที่ต้องพักผ่อนให้มากนะคะเรื่องของการขับรถนะคะต่างๆก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยคือบางคนนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วตกมอเตอร์ไซค์แบบนี้อาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุหรือการโครงสร้างกระดูกได้ตรงส่วนนี้ก็ต้องระวังนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ